นะคะ อันนี้เนี่ยเริ่มที่อริยสัจข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือข้อทุกข์นะคะ ตัวกายของเราอาจจะสบายก็จริง แต่ว่าตัวใจของเรานะคะ มันเหมือนกับรถไฟที่มันเบรกแตก เนี่ยความคิดของเรานะคะ ความคิดความรู้สึกของเรา บางครั้งเนี่ยเหมือนกับเหมือนกับรถไฟที่มันเบรกแตกเนี่ยร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเราหยุดคิดไม่ได้ หยุดคิดไม่ได้เนี่ยนอนยิ่งนอนเนี่ยนะคุณนะนะกระสับกระส่ายทุรนทุรายเลย ยิ่งถ้าคุณมีปัญหาปัญหากดดันเนี่ยมาก นะคะ ฉะนั้นมันก็เหมือนกับที่พวกเจ้าหนูหนูเจอรี่นะคะ เมื่อวานนี้พูดเรื่องหนูเจอรี่ละ ดิฉันจะแทนปัญหาทุกอย่างในชีวิตของเราด้วยตัวเดียวนะคะ ก็คือคำว่าเจอรี่ เหมือนทอมกับเจอรี่อ่ะ ก็คือหนูนะคะ ที่มันกำลังเนี่ยทุบหัวเราเนี่ยอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมตกงานแล้วฉันจะทำไงนะคะ ลูกก็ต้อง สามสี่ คนนะคะ เมียอีกสองคน แล้วฉันจะหาที่เงินที่ไหนอะไรแต่อะไรนะมาเลี้ยงพวกเขาอะไรแต่อะไรพวกนี้ กลุ้มคิดมากนะคะ จะฉีดวัคซีนดีหรือไม่ดีนะ โควิดมันจะอยู่สักนานแค่ไหน เมื่อไรเศรษฐกิจมันจะปกติอะไรสักทีจะได้ทำมาหากินเนี่ยกับเขาได้สักทีอะไรแต่อะไรพวกนี้ คิดคิดคิด นะคะ ฉะนั้นตรงนี้นี่แหละเราจะแก้ปัญหาอย่างไร อันนี้ก็อีกภาพหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเรามีตัวกายที่เราเห็นนะคะ เห็นเนี่ยจะจะตรงๆในกระจก แล้วเราก็มีตัวใจซึ่งเป็นนามธรรม เป็น energy เป็นพลังงานที่เรามองไม่เห็นนะคะ แล้วเราก็มีกองทัพของเจอรี่ นะคะ ที่มารุมเร้าเราอยู่ข้างในตลอดเวลา นะคะ ฉะนั้นการทำสติปัฏฐานเนี่ยก็เพื่อต้องการเนี่ยเอากองทัพของเจอรี่หนูพวกนี้เนี่ยออกจากหัวเราไป นะคะ ออกจากหัวเราไป เพราะว่าสภาวะจิตใจอย่างนี้เนี่ยมันไม่ต่างจากคลื่นลมในมหาสมุทรนะคะ ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ นะคะให้วิธีการกับเรามาให้เครื่องมือกับเรามา ที่จะมาทำให้จิตใจของเราเนี่ยราบเรียบสงบลง นะคะ สงบลงอย่างนี้เนี่ยจนท่านบอกว่าสุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีอีกแล้ว นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะคะ ฉะนั้นนิพพานก็คือความสงบหรือวิมุตติสุข สุขตัวนี้เนี่ยก็คือวิมุตติสุขนะคะ ก็คือสุขจากการที่พวกเจอรี่ปัญหาความคิดอะไรต่างๆ พวกนี้มันหายไปนะคะ ซึ่งท่านเรียกนิพพาน นะคะ ซึ่งเราได้พูดไปแล้วเมื่อวานนี้ แต่วันนี้เราจะมาฝึกตรงนี้อีกที่จะทำให้เอ่อความสงบนี้มันเกิดขึ้น นะคะ ในจิตใจของเรา นะคะ ก็คือว่าเนี่ยนิพพานังปรมังศูนย์อย่างนิพพานก็คือศูนย์นะคะ อ่ะช่วยอ่านหน่อยค่ะ นิพพานคือสภาวะที่เอาเลยค่ะ
นิพพานคือสภาวะที่ศูนย์จากความคิด ว่างจากความคิด สงบจากความคิด จึงเป็นวิมุตติสุขที่สุขที่สุด
โอเคนะคะ เราจะทำวิมุตติสุขเนี่ยศูนย์จากความคิดว่างจากความคิดเนี่ยให้มันเกิดจริงๆข้างใน ซึ่งชาวพุทธนะคะจะต้องตระหนักให้ชัดเจนเลยว่า พวกเรานะคะโชคดีมหาศาลโหยบุญบารมีอย่างยิ่งเลยที่มาเกิดในเมืองพุทธนะคะ จริงๆเลยเพราะว่าเราเกิดมากับวัฒนธรรมเนี่ยค่ะของเรื่องเนี่ยสติปัฏฐานของเรื่องนิพพาน ฉะนั้นมันจะไม่ยากต่อคุณที่จะเข้าใจเรื่องนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเนี่ยมาทำใจของเราเนี่ยนะคะให้มันว่างจากความคิด ซึ่งท่านเรียกว่าใจประภัสสร บางครั้งท่านที่จริงคุณเรียกว่าจิตประภัสสรเนี่ย แต่ดิฉันต้องเรียกว่าใจ เพราะเรากำลังพูดถึงตัวใจ ประภัสสรก็แปลว่าว่างๆโล่งๆนะคะ โปร่งเบาสบาย สภาวะนี้คือใจที่มันประภัสสร อ่า โอเคนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่เรื่องของสติปัฏฐานนะคะ ว่าทำอย่างไรจึงจะว่างได้ ฉะนั้นเราต้องทำอย่างนี้นะคะ ก็คือเอาสติมาปักที่ฐานหรือพาตัวใจกลับบ้าน เดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยนะคะ เรามีตัวกาย ตัวกายมีตาเนื้อ และเราก็มีตัวใจที่มีตาใจ ตามีไว้มองนะคะ ตาเนี่ยมีไว้มอง ทีนี้ตาที่สามของเรานะคะ เป็นความรู้โบราณเนี่ยจากยุคคัมภีร์พระเวท ที่มีไว้เพื่อให้เราเนี่ยนะคะ มองข้างใน ตาเนื้อเนี่ยมองจักรวาลข้างนอกที่สวยงามนะคะ ส่วนตาในของเราอะนะคะ ตาใจนะคะ ตาใจของเราจะมองข้างใน ฉะนั้นมองข้างในเนี่ยเรามองอะไร มันจะมีทัศนียภาพสามกลุ่มให้เรามองนะคะ สามกลุ่มนั้นก็คือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายนะคะ เนี่ยสามตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ถูกมองถูกเห็นโดยผู้ดูผู้เห็น ตัวนี้คือประธาน ตัวนี้คือกรรมนะคะ เดี๋ยวใครที่มาถามดิฉันเมื่อวานนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยวิญญาณขันธ์เนี่ยใครถามใครมาหรือเปล่าวันนี้ ไม่ได้มาคนที่ถามนะคะ เมื่อวานมีคนถามว่าผู้ดูอ่ะกับวิญญาณขันธ์เนี่ยอันเดียวกันไหมนะคะ อาจารย์ก็บอกว่าอันเดียวกัน เอ่ คุณคนนั้นก็บอกว่าครูบาอาจารย์ที่เคยพบเนี่ยท่านบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องเดียวกันมันเป็นคนละเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้เดี๋ยวดิฉันจะอธิบายเรื่องนี้ให้คุณนะคะ เอ่อฟังแต่เจ้าของคำถามไม่ได้มาโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาฝึกให้ตาใจของเรานะคะดูทัศนียภาพสามกลุ่มแล้วคุณเนี่ยต้องแยกแยะนะคะว่ามีผู้ดูแล้วก็มีสิ่งที่ถูกดูถูกเห็นมีประธานแล้วก็มีกรรม นะคะแล้วก็เอ่ออ่าโอเค แล้วก็มาที่คำว่าปักนะคะปักตรงนี้เนี่ยก็คือ เราจะหัดมองนะคะอย่างจดจ่อมองอย่างอร่อยอร่อยไม่ใช่คิดถึงส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง หมูปิ้งอะไรต่ออะไรพวกนี้นะนะคะ ตาใจนะคะถ้าสมมุติเนี่ยให้ดูความรู้สึกส่วนกายเนี่ยหลังจากตบตบตีตีเนี่ยความรู้สึกเจ็บตรงนี้ก็เด้งออกมาคุณก็ใช้ตาใจเนี่ยมองส่วนที่ความรู้สึกที่มันเด้งออกมาอย่างจดจ่ออย่างอร่อย ก็คือล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะให้ความสนใจล้านเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็พยายามทำตามกฎทองนะคะ ในขณะที่คุณกำลังดูเนี่ยดูลมหายใจดูการเคลื่อนไหวอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยนะคะถ้าสมมุติว่ามีเจ้าเจอรี่นะคะเนี่ย แวบเข้ามาที่พยายามที่จะดึงตัวใจของคุณนะคะไปคิดต่อ ตรงนี้นะคะคุณจะต้องกล้าหาญ คุณจะต้องมีความกล้ามากนะคะแล้วก็เด็ดขาดด้วย ไม่ว่าความคิดอะไรเข้ามาอย่าไปยุ่งกับเจอรี่หรือความคิดเป็นอันขาดอย่าประนีประนอมกับเจอรี่นะคะคุณต้องพยายามกล้าแล้วก็ตัดใจตัดเจอรี่เหมือนกับตัดสายสะดือ เพราะว่านี่คือปัญหาของเรานะคะนี่คือตัวใจเจอรี่คือความคิดเป็นพาหะของความคิดเป็น carrier of all problem นะคะเป็นตัวพาหะที่เอาความปัญหาทุกอย่างเนี่ยมาให้เราล้วนมากับกับเจ้าเจอรี่ก็คือความคิดความจำความรู้สึกซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะกับตัวใจของเราที่เราเรียกว่าจิตกับใจตรงนี้มันเนี่ยติดกันเนี่ยนะคะเป็นปาท่องโก๋เพราะว่าสายสะดือตรงนี้ไม่เคยถูกตัดขาด ไม่เคยถูกตัดขาดลองคิดนะคะว่าเราเนี่ยไม่เคยตัดสายสะดือจากแม่เนี่ยเราจะอิสระไหม เราไม่อิสระค่ะมันต้องตัดสายสะดือไอ้ส่วนกายภาพเนี่ยเราเข้าใจได้แต่ส่วนของนามธรรมเนี่ยเรามองไม่ออกเนี่ยจิตกับใจจนเราเรียกว่าจิตใจเนี่ยกลายเป็นเรื่องเดียวกันที่จริงเนี่ยมันคนละส่วนกัน คนละส่วนกัน จิตตรงนี้คือตัวปัญหาของชีวิตทั้งหมดซึ่งมันมาติดกับตัวใจเหมือนกับปาท่องโก๋โดยที่สายสะดือไม่เคยถูกตัดขาดเลยนี่คือปัญหาใหญ่ไม่ใช่แค่ของชาวพุทธของมนุษยชาติ พระเจ้าไม่ได้สอนแค่ชาวพุทธค่ะคุณ สอนมนุษย์ทั้งโลก เพราะมนุษย์ทั้งโลกมีปัญหา เข้าใจไหม ฉะนั้นคุณต้องทำตามกฎทองนะคะ สติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยพยายามที่จะช่วยเรานะคะ ตัดสายสะดือระหว่างจิตกับใจ ระหว่างปัญหาชีวิตให้มันออกจากตัวใจออกไป นี่คือสาเหตุที่เนี่ยพระทั้งหลายเนี่ยนะมักจะบอกว่าโยมปล่อยวาง ปล่อยวาง อย่าไปยึดมั่นถือมั่น คุณคิดว่านั่นคืออะไร นั่นแหละคือการพยายามจะให้คุณเนี่ยตัดสายสะดือพวกนี้ออกไป เพียงแต่ว่าวิธีการไม่ชัด การสอนไม่ชัด แล้วตัดไงท่าน จะปล่อยยังไง มันปล่อยไม่ได้อะ มันต้องมียุทธศาสตร์ เนี่ยดิฉันจะวางยุทธศาสตร์ให้กับคุณ คุณจับเรื่องนี้ก่อน ฉะนั้นเข้าใจให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งสมาธิ แล้วคุณพยายามทำตามกฎทองอันนี้ อย่าประนีประนอมกับเจอรี่ ไม่ว่าความคิดนี้มันจะสำคัญอย่างไร มันจะเป็นเรื่องความเป็นความตายอะไรอย่างไร มันจะเกี่ยวข้องกับเงินร้อยล้านพันล้านอย่างไร ไม่สำคัญ ไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่าการที่คุณจะสามารถตัดสายสะดือระหว่างจิตกับใจออกจากกัน เพราะถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้ คุณจะเข้าไปสู่เกมของละคร ทุกอย่าง ตั้งแต่ความเป็นความตายเนี่ยเป็นเรื่องของบทละครที่คุณต้องเล่น สิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านไม่ว่ากัน เป็นเรื่องของหัวโขนทั้งสิ้น หน้าที่ของเราเราจะต้องรู้จักหัวโขน รู้จักที่จะเอาหัวโขนพวกนี้เนี่ยออกไปนะคะ ฉะนั้นเอาเรื่องนี้ก่อนสำคัญมาก โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาสู่การปฏิบัติเนี่ยสติปักฐานปักลงไปเลย ปักลงไปเลย เข้าใจไหม โดยเอาตาใจเนี่ยนะคะ จ่อลงไปที่ลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ส่วนนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอ่อพอหลับตาแล้วเดี๋ยวดิฉันจะพูดตัวนี้เนี่ยแนะนำตัวใจที่เป็นนามธรรมให้คุณดู ไม่ใช่มานั่งคิดถึงไอ้ตัวการ์ตูนตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ คุณพยายามฟังเอ่อเอ่อคำแนะนำของดิฉันเนี่ยแล้วก็โน้มเข้าสู่สภาวะจริงๆ พยายามเราต้องพบกันที่ครึ่งทาง เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สอนยากมากเนี่ยดิฉันจึงต้องมีเครื่องมือสารพัดเลย เข้าใจไหมที่จะช่วยคุณเนี่ยพยายามเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นนามธรรมเนี่ยในจิตใจของคุณอ่ะโอเคนะคะ พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมเนี่ยเรามานั่ง ขอให้ทุกท่านนั่งหลังตรงค่ะ หลับตาหายใจลึกๆ